เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะกลับมาที่ Horizon Zero Dawn Story กันต่อนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 5 แล้วนะ โอเคนะครับการเดินทางของเอลอยได้เดินทางมายังซันฟอลครับอาณาจักรของ Shadow Carja นั่นเองว่ากันว่าในอดีต Mad King จีรานนะครับบิดาของราชาอาวาสได้สร้างพระราชวังไว้ที่นี่เป้าหมายของมันก็คือการเป็นป้อมปราการนะครับเพื่อที่จะปกป้องสิ่งต้องห้ามจากแดนตะวันตกอย่างไรก็ตามนะครับชาวเมืองไม่มีใครรู้ว่าอะไรซ่อนอยู่ใต้ดินครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักสิ่งสำคัญภายใน Sunfall ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกก็คือ Sun Ring หรือว่าวงแหวนพระอาทิตย์การที่เราได้มองลงไปจากด้านบนนั้นทำให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของมันครับแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันมีแรงบันดาลใจมาจากโคลอสเซียมหรือเปล่าแต่ที่นี่จะต้องเป็นสนามประลองเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งที่ภาคภูมิใจของชาวคาจาอย่างแน่นอนครับเรื่องต่อมาก็คือระบบการปกครองที่นี่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อราชาอาวาสนักบวชแห่งซันพริสยุคก่อนนะครับได้ยกให้เรเดียนอิทาเมนเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์โดยแท้จริงครับทว่าอิทาเมนนั้นยังเด็กมากๆคงไม่แปลกนะครับที่เขานั้นจะถูกชักใยจากซันพริสนั่นเองซึ่งเอลอยก็ได้เห็นอิทาเมนนั้นประกาศให้ลูเซนบาฮาวัสเป็นผู้ออกคำสั่งทุกอย่างแทนครับโดยคำสั่งแรกของซันพรีสผู้นี้ก็คือการประกาศฆ่าหัวบุคคลที่มีชื่อว่าอูทิสผู้ทรยศครับทว่าเขาจะเป็นใครและทำไมจึงต้องตกเป็นเป้าหมายนั้นจะอยู่ใน quest เสริมซึ่งเราจะมาทำกันในภายหลังนะครับเอาละครับเรื่องสุดท้ายก็คือเป้าหมายของเอลอยโดยการมาในครั้งนี้นะครับเอลอยได้ทำลายระบบสื่อสารของ The Eclipse ลงแล้วทำให้เธอนั้นสามารถแทรกซึมเข้ามาภายในพระราชวังได้ครับจากนั้นไซเรนจะติดต่อมาเพื่อบอกที่หมายต่อไปครับเราจะต้องเดินทางแยกออกมาจากกลุ่มนักล่าออกมายังด้านนอกซึ่งใกล้ๆจะมีทางลงเอลอยจะต้องใช้ทักษะที่ร่ำเรียนมานะครับค่อยๆปีนป่ายจนมาถึงทางลับที่เป็นเสมือนช่องลมที่ไซเรนปกปิดเอาไว้นะครับโดยก่อนจะเข้าไปนะครับเราจะต้องเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมก่อนจากนั้นเมื่อเดินทางเข้ามาด้านในนะครับสิ่งที่เราค้นพบก็คือสิ่งที่ไซเรนใช้เวลาหลายต่อหลายปีศึกษาค้นคว้านะครับจนทำให้เขาได้มาเจอทางเข้าซึ่งสิ่งที่ขวางเขาอยู่ก็คือประตูกลไกของมนุษย์โบราณซึ่งเขาไม่เคยก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้จนกระทั่งเอลอยผู้เป็นนักล่าแห่งนอร่าได้เดินทางมาถึงครับการระบุตัวคือด่านแรกซึ่งมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่าระบบกลไกเพื่อเปิดประตูนั้นติดขัดด้วยความผิดหวังโวยวายของเอลอยได้ปลดระบบเปิดประตูฉุกเฉินซึ่งมันทำให้เธอเข้าไปได้ในที่สุดครับแต่ว่าต้องใช้ระบบระบายอากาศเป็นกำลังขับซึ่งมันทำให้ชาโดคาจาคนอื่นๆนั้นรู้ตัวว่ามีผู้บุกรุกเอาละยังไงก็ตามนะครับเมื่อเข้ามาได้สำเร็จภายในนี้ก็คือสถานีวิจัยและพัฒนาโปรเจกต์ Zero Dawn นั่นเองซึ่งในนี้จะมีข้อมูลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารสำคัญหรือว่าบันทึกคำพูดต่างๆแต่เอาล่ะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับผมได้ทำการคัดกรองมาให้แล้วว่าเนื้อหาสำคัญนั้นมีอะไรบ้างนะครับโดยวิดีโอนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ชมก็คือคำแถลงการณ์ของนายพลแฮร์ริสครับแท้จริงแล้วเขาก็คือประธานคณะเสนาธิการร่วมแห่งสหรัฐอเมริกา โดยเนื้อหาที่เขาได้แถลงนั้นมีใจความว่า ตามที่พวกคุณได้ข่าวลือเกี่ยวกับ Zero Dawn นั้นคือโครงการอาวุธลับสุดยอดที่จะช่วยพวกเราจาก Pharaoh Swarm โดยมีเงื่อนไขว่าปฏิบัติการต่อสู้กับพวกเครื่องจักรจะต้องยื้อเวลาให้มากพอ นอกจากนี้ข่าวลือที่บอกว่าเขาเป็นคนแพร่กระจายหุ่นยนต์รบเพื่อฆ่าประชาชนนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และที่สำคัญที่สุดนะครับคือ Zero Dawn ไม่ใช่สุดยอดอาวุธ และมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยพวกเราเพราะว่าไม่มีอะไรช่วยพวกเราได้ และเหตุผลนั้นก็คือในตอนที่เราพบปัญหาว่ามี The Glitch เกิดขึ้น ตอนนั้นมันก็สายไปซะแล้วครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งการระบาดของ Pharaoh Plague ได้ หุ่นยนต์จะยังคงขยายจำนวนและดูดกลืนพลังงานของโลก นั่นก็แปลว่าทุกชีวิตบนโลกจะถูกทำลาย โลกของเราจะค่อยๆตายลง และมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะฆ่ามันมากแค่ไหนก็ตาม หุ่นยนต์ก็จะยังคงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามถ้าเรามีรหัสเพื่อยุติการทำงานของพวกมัน นั่นก็อาจจะเป็นหนทางเพื่อหยุดพวกมันได้ แต่เมื่อเราได้ทำการคำนวณตัวเลขเพื่อทำการถอดรหัสดังกล่าวก็พบว่าเราต้องใช้เวลากว่าครึ่งศตวรรษจึงจะสำเร็จ ทว่าความจริงแล้วเราเหลือเวลาแค่ 16 เดือนเท่านั้น ฉะนั้นก็แปลว่าเราไม่มีทางรอดแล้วแน่ๆ และอีกเรื่องที่คุณควรรู้ก็คือการทำลายระบบชั้นบรรยากาศของโลกนั้นไม่เชิงว่าจะเป็นการทำลายล้างอย่างที่เราคิด เพราะว่าคุณสามารถเข้าไปหลบในหลุมหลบภัยหรือว่าสถานีอวกาศ แต่ปัญหาก็คือมันจะไม่มีโลกให้คุณได้ทวงคืนอีกต่อไป เช่นดาวที่แห้งแล้งที่เต็มไปด้วยหุ่นรบนับล้าน พวกมันจำศีลแล้วก็รอบางสิ่งเข้ามาให้พวกมันได้กัดกินต่อไป นี่คือความจริงที่โหดร้ายแต่มันก็คือความจริง ซึ่งเราจะต้องรับมือกับมันให้ได้ โดยสิ่งนั้นก็คือ Project Zero Dawn ทว่าสิ่งที่ต้องแลกก็คือผู้บริสุทธิ์นับล้าน จะต้องสละชีวิตในสงครามระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ เพื่อซื้อเวลาให้กับผู้พัฒนาโครงการ โดยมีหัวหน้าผู้พัฒนานั่นก็คืออลิซาเบธโซเบกนั่นเองครับ เอาละครับวิดีโอหน้าเราจะได้รู้กันแน่นอนครับว่า Project Zero Dawn คืออะไรมีกระบวนการอะไรบ้าง และสำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รู้จัก Channel The Moof ด้วยครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ